มานา อัทังโส อุตรัญจานิสังราชากุเวโรตปัสสะสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตเป ตาสะภะโวอิดานามามาปลา อิติมันโตจุติมันโตวันนวันโต ยาสสิโนโมทมานาทังโส บริมันจานิสังตตระโททักขิเนนาเมโรนาโกปัจเมนาวิโรโคกุวิโร
วิดีโอคลิปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อ บูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด เฮฮาฮากันเลยครับ ช่วงนี้ครับเดินทางเดินทางทำบุญไหว้พระชื่นใจมีความสุข สายลมแสงแดดฝนปล่อยๆนิดหน่อยชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น นำความเป็นสิริมงคลมาสู่ทุกท่านเช่นเคย ภาพชัดเจน บอกเรื่องราวต่างๆวัดวาอารามต่างๆ เป็นความตั้งใจ ของผมรายการทั่วไทยไปกับพี่แอ๊ด หลายท่านหลายคณะเชิญชวนมา ไปกับเขาบ้าง สะดวกก็ไปกับเขาวันนี้ นะครับเราก็มาถวายสังฆทาน ถวาย เทียน เทียนจำนำพรรษา แน่นอนครับพระอุโบสถงดงามไม้สัก พญานาคสวยงามมากนะครับแหม จะพูดไปอธิบายไปไม่หมดไม่จบครับเยอะจริงๆ นะครับเยอะและสวยงามเซลฟี่ถ่ายรูปกันเรียกว่าเป็นร้อยรูปได้นะครับ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่สัญญาพุทธซ้อนพี่สั้น นะครับคนดังใจดี support ดูแล รายการ Big Ass มาตลอดมีอะไรสิ่งดีๆแนะนำตลอด Support ดูแล รายการ Big Ass มาตลอดมีอะไรสิ่งดีๆแนะนำตลอด นะครับไปชมบรรยากาศว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็เชิญชวนมาทำบุญมาเที่ยวกันนะครับที่นี่ สมความปรารถนาโชคดีทุกท่านแน่ๆ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอ้เลี้ยวเข้ามาชื่นใจสวยงามมากๆนะครับ กราบบูชานะครับพระพุทธ มีความ ศักดิ์สิทธิ์มากมายครับผม มีความสุข ความเพลิดเพลิน ชื่นใจ ตั้งนะโมสามจบ กราบกราบกราบบูชา ไปที่ไหน มักตั้งจิตอธิษฐาน เรียกว่าเป็นอุปนิสัยของ ผมที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ และหลากหลายสถานที่ มักเกิดบรรยากาศแบบนี้ ที่หลายท่านเรียกว่า ปาฏิหาริย์อัศจรรย์ลี้ลับ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และ ที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เกิด เรื่องราว เหล่านี้ครับ เกิดปาฏิหาริย์ สำหรับผมนะครับ ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมา ปลื้มปิติใจมากๆ รู้สึกว่า ร่างกายวูบวาบวูบวาบ วูบวาบวูบวาบ สักครู่หนึ่งแหมนี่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 เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะจริงของท่านครับ ถ้าจะจริงของท่านครับ